มันดูลิเกหรือเขามาตั้งแคมป์กันนะ
กูว่าเขา feel ปิกนิกมากกว่าวะ
เก้าอี้สนงสนามพร้อม คิดว่าอยู่ริมน้ำตกหรือยังไงนะจ๊ะ
เออ นี่ ไม่ยืดไวไปเหรอ
กูไม่ได้ชื่อกูยังไม่ได้โวยวายอะไรสักอย่างเลยนะกูแค่พูดว่า แล้วกูก็ไม่ได้ชื่อนี่ด้วย
เดี๋ยวพูดจาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวไส้กรอกยัดปากเลย
ไส้กรอกจะอืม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 ไส้กรอก
มาทำไมไม่ทราบ
เรื่องของกูไหม
อ่ะ กวนตีนนี่หว่าลักตะโซยเฮอเบอร์ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ปริมาณครับกล่องเต็มที่กินได้กินได้
ร้องไป
กินได้กินได้ มากินไส้กรอก
เล็กตัวซอยมึงร้องเล็กตัวซอยไอ้วาย
เอ้า มากินไส้กรอกมึงไม่กินน้ำตามหรือไงล่ะ ไปอย่าไปหาใครไป
นับวันปัญญาอ่อนสงสารเด็กที่กำลังจะเกิดมามั่ง ทำตัวให้มันเป็นการเป็นงานหน่อยให้มันเป็นแนวทางที่ดีให้กับลูกของกูที่อยู่ในท้องมึง
เอา สรุปแล้วลูกใคร
ลูกกู
ลูกมึงอยู่ในท้องกู
ใช่
โอเค บ้าแน่ๆ
พอเสด็จพ่อเราเจอกันอยู่แล้วนะมึงเมื่อกี้
อุ๊ยเจริญสุขถึงว่าสิเหมือนหน้าคุ้นๆเราเจอกันเมื่อสักครู่นี้
ใช่
ขอแนะนำตัวเสด็จพ่อชื่อว่าปิ่นสุวรรณ
หนูจะมาน้อง หนูจะน้องน้อง
เป็นบ้ากันหรือยังไงจ๊ะพี่
อะไรอ่ะ
หัวเราะต่อกันซิแกได้รู้จักกับเขาเหรออุ้ยทำหน้าทำตาด้วย
หนูไม่ได้
ล้อเลียนอีกแล้ว
อย่าไปฟัง
จันเทวี
เจ้าพี่ดูเด็กคนนี้
เด็กอารมณ์ดียังไม่ได้
ยกขาด้วย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แลบลิ้นไม่ตาหรอก
แล้วหนูหนูไม่ทำอะไรอ่ะ
ผมฉันไม่ชอบเลย
หนูได้ทำหรือเปล่าลูก
ไม่ทำ
เขายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะจันเทวี
ผมฉันไม่เคยโกหกเจ้าพี่แล้วได้ไง
จริงหรือเปล่าแล้วอะไรอะลูก หนูทำอะไรอะ
หนูหิวแมลงจ้ะ
อ้าว
อ๋อที่หมดไปนี่พอกินไปแล้วใช่ไหม
ถูก
บินไม่ล้าเลย
<laughs>
สงสารลูกจังเลยต้องเห็นอะไรแบบนี้ทุกวัน ออกมาคงจะแลบลิ้นแผลบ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 
เป็นใครมาจากไหนเนี่ยฮะ
หนูชื่อว่าอะไรจ๊ะ
หนูชื่อน้ำดงจ้ะ
หนูชื่อว่าดำดง
ครับ
เข้าสู่วังหลวงมีเรื่องอันใดเหรอลูก
หมอเวนครับ
ปัญญา
มาหาแฟนเหรอเนี่ย เป็นอะไรลูก
มันว่าหนูเป็นยาอ่อนจ้ะ
พูดไม่รู้เรื่องถูก
ใช่
ไม่บอกหนูว่าหนูเป็นยาอ่อน
ยี่หวาเป็นอะไรทำไมหน้าเจ้าเป็นอย่างนั้นล่ะลูก
กลัว
กลัวใคร
กลัวลูกเป็นอย่างนี้
หนูไม่กลัวเป็นอย่างตัวเองบ้างเหรอลูก
เจ้าพี่ มาว่าลูกสะใภ้ได้ยังไง
ก็ขวัญ ก็หนูก็น่ารักดียี่หวา
แรงมาก ขอแค่อย่าคอเหี่ยวมันพระเสด็จพ่อก็พอ
มันไม่เคยยอมใครดอกจะไอห่าเนี่ย
งั้น
ไอห่าลากจิกเนี่ยแม่ง
งั้นเดี๋ยว ลุงคงจะต้องยอมซะทุกทีเชียว
เซหนูอยู่ที่นี่ เฮ้ยป๊อกป๊อกอะไรอ้วน
ชื่อ คนรักหนูชื่ออะไร
มาสวิน
มัสวินหนูมีสิ่งใดมายืนยัน
นี่
ขโมยแน่ๆคู่มั่นเขาอยู่นี่
แม่
ความจริงต้องปรากฏทหาร
พะยะค่ะ
นำตัวองค์ราชบุตรมัสวิน
เฮ้ย
ขึ้นเฝ้าข้าพเจ้าบัดเดี๋ยวนี้
รับได้กล่าวบัดนี้เบิกตัวมัสวิน
โอ้โห
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ใส่ทอง
อันลูกมึงก็เป็นลูกกอกกันดิ
เป็นอย่างไรบ้างลูกมีความสุขดีหรือไม่
มีสิ่งใดพระเจ้าค่ะ มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
มัสวินคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง
ลืมสิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรักจากกลางป่า มีชื่อว่าดำดง ดำดง
ครับ
พิจารณาทีสิลูกว่าใช่มัสวินคนเดียวกับที่ลูกตามหาหรือเปล่า
ได้จ้ะ เดี๋ยวหนูจะดูหน้าให้ โอ้โหใจดีตามแบบนี้เหรอ
เอ๊ะ
อ๋อ
เอ๊ะ
โอ้ยเพลงมึงนั่นน่ะ
ตกใจนึกว่าพระองค์จะเต้นวันนี้
เอ๊ะ จ๋า
มันโยกไม่ได้มันโยกไม่ได้ยกแขน
เอ๊ะเอ๊ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ เจ้าเอ้า
คนใจมาแล้วแม่จ๋า
ดี
วันทาธนาเวที
เสียงเพราะ
ตอนนี้อ้วนเต็มที่ชื่อเสียงพอมีนางโกงอ้วนนะเด้ ไอ้ฟันแล้วมันเป็นคนอ้วนจักกระทองก็อ้วนก็แยกไม่ออกเลยเด็ก ไอ้ควันแล้วมันอ้วนสารเป็ด
อีบ้า เพลงส้มตำกับมาเปิดกับเยแลมอะไรเยแลมอะไรคนอ้วนคนอ้วนท้อง เดี๋ยวที่พูดมากนะ
อย่าไปร้องอย่างนั้นนะ มึงจำไม่ได้หรอกก็มันร้องเพลงนี้มันก็เลยท้อง
โอ้โหมึงอะพูดอย่างนี้น่ายเติ้ง
นี่เดี๋ยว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  เดี๋ยวมาว่ากูมาว่ากูมาชอบว่ากู
มึงว่ามันทำไม
ทำไมอ่ะมันทำตัวหน้าว่ามาแล้วมึงดูที่น่ะ
ถึงมันจะหน้าสีเหลี่ยมไฟเป็นแมงก็ทำไม
เออ มึงอย่า
มันอ้วนแล้วทำไมตัวนี้เนี่ยแม่งจะจะจะแปดสิบแล้วมั้งน้ำหนักอะแล้วจะทำไม
ยัง ยัง
ทำไม
ยัง
ไอ้เติ้ลอะ
ยังไม่หยุดอีกมึงอะ พูดมาก
ทุกคนอยู่ในความสงบค่อยๆเจรจากัน
ดำดง
เจ้าเจ้า
เจ้ามาตามหาข้าทำไม
ป้าแฟน
ใครเป็นแฟนเจ้า
นี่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 
เจ้ามีสิ่งใดเป็นเครื่องยืนยันดำดง
นี่
อะไร
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
นี่
ไหน ฮะ
แหวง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 ตำรวจ
เอ้า
นี่ยายแรมนี่เพลงนี้
เพลงกูทั้งนั้นเลยเอ้าฮิฮิฮิ
เดี๋ยวกูเต้นแทน
โอเค
อ้าว
จ้า ฮิ โอ้ใช่เลย
เหมือนศาลพระภูมิ
ตูดแบบนี้เลย
แซ่บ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 มาแซ่บ แซบเขาถึงสวงเพลงอีสาน แซบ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 จะให้มาแซบแซบเขาถึงสวง เป็นอ้วนแล้วก็หายห่วงท้องแล้วแล้วก็หายห่วงสุดของไอ้ฝัน นั่นแซบอีหลี
อีบ้า เงยเยี่ยไปตำส้มตำอีกแล้ว มึงนี่ทุกวี่ทุกวันเลยสรรหามาด่ากูเป็นเพลงเหรอ มึงเลิกพูดเลิกพี่ดิ ไม่เอาเพลงคนอื่นบ้างโอ้
โอ้ย หนูทำพ่อลุ้นไปด้วยนะเนี่ย
มันก็อย่าร้องเพลงกูมึงก็ร้องเพลงคนอื่นบางกูก็ไม่ต้องลุก
กูเป็นกูเป็นเพื่อนมึงก็ให้กูไปร้องเพลงใคร
มึงไม่ต้องรักกูขนาดนั้นก็ได้
เอาอะไรดำดง
เจอ
เจ้าเป็นอะไรอะเสียงอะ
เอา เสียงอ่อนๆไง เสียงอ่อนๆไง คุยกับเพื่อนก็อีกอย่างคุยกับผู้ชายก็อีกอย่างนึง
โอ้โห
อ๋อ คือแหวนวงนี้เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆ
ตายห่อ
แต่ว่าข้าไม่ได้มอบให้เจ้าไว้
มาพ่อ
เสียงใคร
ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่ง
ก็จริงก็ผู้หญิงนะคะเนี่ย
อืม
เธอทำเสียงดีๆก็ได้
อ่อนจริงอ่อนมืออ่อนตีนนะ
เออเออ
ใจเย็นลูก
ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าอินทิลาเขาคือคนรักของข้า
เดาเอง
จำไว้ให้ดีนะ ว่าในชาตินี้ ปี ปีนะขอโศกๆนะ
ดีมาก
ดำดง เจ้าจำไว้เถิดนะ ว่าข้าคงจะไม่ใช่คนรักของเจ้า คนที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น เขาคืออินทิรา คงจะไม่ใช่เจ้าดำดง แต่ข้าไม่รู้ว่า แหวนวงนี้จะไปอยู่ที่เจ้าได้ยังไง ข้ามองไปหญิงคนหนึ่ง ไว้เมื่อนานมาแล้ว แต่ข้าไม่ได้เจอเขาตั้งนาน จึงไม่รู้ว่า แหวนวงนี้ มันมาอยู่ที่เจ้าได้ยังไง ข้าอยากจะรู้ว่า
โอ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย
หน้ากูจะเป็นตะคริวตามอยู่แล้ว
เขาโศกอยู่แล้วเนี่ย
สูบเลยลงหายจ้ะ
ร้องไห้ก็ทำหน้าดีๆไปยืนทำบทดีๆ
เป็ด พูดเลยพูดเลย
เมื่อนานมาแล้วข้าได้มอบแหวนวงหนึ่ง ให้กับอินทิรา เขาคือคนรักของข้ามาเป็นเวลานาน แต่ข้า ได้พัดผ้ากัน <laughs> ไม่ได้เจออินทิรามาตั้ง พอแล้ว
ลูกแม่ ปิดตาไว้
ดำดง
โอ้น้ำตามา
มันจะโศกกี่โมงเนี่ยแบบเนี้ย
น้ำตามันกำลังจะออกมาเลย
โอ้น้ำตากำลังจะออก <laughs> น้ำตากำลังจะออก
เอาเนี่ย เจ้านั่งเฉยๆแล้วหันหน้าไปทางนู้นไม่ต้องมามองข้า
เออ
เออ
อ๋อ
ตรงๆ หันหน้าไปตรงๆเออไม่ต้องหันไปมองกันนะ
เออ
อ้าว
ดำดง
โอ้เริ่มสะอึกแล้ว สะอื้นโอ้ เริ่มสะอื้นแล้ว อ๋อ
มันเจ็บหัวใจ เอามาเจ็บหัวใจ เออ
ข้าจะพูดเข้าเรื่องแล้ว
เข้าเรื่องเลยเจอเอ้ยร้องหายอยู่
ดำดง วันนี้เจ้าคงมาเสียเที่ยว เพราะข้าคงจะรับรักเจ้าไม่ได้
หายได้ค่ะ
หนู
แต่ข้าเห็นในความ
สาย
มามา
ตั้งใจ
หนูมองใครล่ะลูก
มึงเล่นลิเกอะไรกันวะ
พูดไปพูดไป
ข้าเห็นในความตั้งใจของเจ้า แต่ข้ามีคนรักของอยู่แล้ว
มึงหนีมันไปพ้น ชีวิตนี้
เฮ้ย
ก็บอกอยู่นั่นน่ะมีเงินออกมาแล้วนั่นน่ะ
แม่ตื่นอีกแล้ว
นี่ไง
วันนี้นอนไม่ได้แมงเยอะ
มึงเล่นอย่างนี้ไงเขาเลยขอเจ็ดวัน
มันหัวเราะอะไรกันไม่ทราบ
คนหาอะไรแค่หน้าก็หาได้
ตายแล้วมั้งเสด็จแม่ เหี่ยวปิบแล้วมั้งละหัวเราะน่ะ
ผู้หญิงที่ข้าจะรักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น นั่นคือ
มึงเหมือนจะช็อกอะ
กูเสียใจอ่ะ
โอ้ กูเหนื่อยเธอวะ
คนดูร้องไห้เห็นไหม
เห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะคุณดูคุณดูร้องหายตามเลยอ่ะ
คนดูอินคนดูอิน
ดูลิเกอะ
เขาอินน่ะ
คุณดูร้องหายตามเราเลยนะ
ดูลิเกเป็น
เห็นไหมเห็นเสื้อขาวดูเสื้อขาวดูเสื้อขาวนู้นเสื้อขาวเลยมั้ยเนี่ยเช็ดน้ำตาใหญ่เลยนะ
ไม่ต้องร้องไห้นะไม่ต้องร้องไห้จ้ะ
เห็นไหม
ไม่ต้องโศกขนาดนั้น
ดำดง ผู้หญิงที่ข้าจะรักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
เจอ
นั่นคืออินทิราไม่ใช่เจ้า ดำดง
โอ้โห
อย่าไป
อ๋อเหรอ
อย่าไปซะเถอะ
อ๋อเหรอ
อย่าไป
ข้าไม่อยากมองหน้าเจ้าอีกแล้ว
ให้ได้เห็นหน้ากันเป็น คนที่เราจะเจอกัน
เด้อ
เมื่อแพ้ทางมันอย่างนี้แหละ
พี่เจ้า อย่าไป อย่าไป
โอ้ โอ้โหอ่อนอ่อน
อย่าไป
ลูกอ่อน ลูกอ่อนผู้ชาย
เธอปล่อยฉันได้แล้ว ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
เออ
กระพือกระพือกระพือ
นั่นคืออินทิราเท่านั้นไม่ใช่เจ้าดำดง
พรุ่งพรุ่งนี้
เหนื่อย
พรุ่งนี้รับงานมายากลเปลี่ยนหน้า
กูเหนื่อยมากๆ
หันไหม หันไหมพรุ่งนี้รับงานมายากลเปลี่ยนหน้าดีนะ ไม่ไหวแล้ว
รับรางวัลเถอะ ป่ากระพืออวอร์ด
หนูก็จะทำหน้าตลกให้ดูนะแล้วทุกคนก็หายไปหมดเลยคนก็ไม่ฟังหนูเลยอะ
แต่พ่อฟังอยู่ลูก และยังมีหลายต่อหลายคนฟังลูก
หนูทำท่าตลกไหมเมื่อกี้ทำท่าตลกไหม
ตลก
โอเค หนูว่าไม่เป็นไร
เราไม่สามารถ ที่จะเลือกเกิดได้ บางคนอยากเป็นคนสวย บางคนอยากเป็นคนรวย แต่ไม่สามารถเลือกได้ แต่เราทุกคนสามารถเลือกที่จะเป็นคนดี มีจิตใต้สำนึกที่ดี มนุษย์ทุกคนไม่มีใครเกิดมาแล้วหัวเราะ มนุษย์ทุกคนเกิดมาล้วนแล้วแต่ร้องไห้ แต่หนู สิ่งที่ทำนั่นคือการเสียสละ ส่งความสุขและรอยยิ้ม เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน หนูรู้ไหมลูก ครอบครัวบางคน ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ซ้ำร้ายนะลูก บางคนเขาไม่เหลือใครเลย มีแต่ความทุกข์เข้ามาในชีวิต แต่พอเขามาเจอดำดง หนูนี่แหละ เป็นความสุขของคนเหล่านั้น พ่อเชื่อว่าไม่มากก็น้อย คนที่รักด้วยใจบริสุทธิ์ คนที่เข้าใจเราด้วยใจจริง นั้นยังมีมากมายในประเทศ หนูเปรียบเสมือนกามเทพตัวน้อย ส่งความรักให้ทุกคนรักบ้านบารมี เปลี่ยนจากคนแปลกหน้า ให้กลายเป็นคนรัก เปลี่ยนจากคนรักให้กลายเป็นคนยิ่งสำคัญ หนูเปรียบเสมือนเพชรที่มีค่า ที่เราบ้านบารมี นั้นได้ถือไว้ครอบครองอยู่ มานี่ลูก ไม่ว่าพวกเราจะก้าวไปที่ใด เราจะสูดอากาศความดีและความรักจากทุกคน เราจะร่วมสร้างตำนานความรัก เปลี่ยนจากความสงสัย ให้เป็นความเชื่อ เชื่อว่าพวกเราสร้างสรรค์ผลงานที่ดี และมีความดีสู่สายตา เอฟ ซี ทุกคน เพราะทุกคนรักดำดง และจะรักบ้านบารมีตลอดไป คนจะดีไม่ต้องประเป่าประกาศให้ใครรู้ ใช้การเวลาพิสูจน์ดูความดี ว่าพวกเราจะร่วมสร้างทางฝันให้ดำดงและบ้านบารมีตลอดไปครับ
ย่าบายบาย
และแล้วนางสาวดำดง